นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะของปู่สกลนะคะ8 3รอง5นะคะจับคู่ให้อยู่ที่90นะคะ90 89นะคะแล้วก็53 51นะคะ72 85นะคะ เลข3ตัวท่านจะจัดให้อยู่ที่8ขอโทษค่ะ285 286นะคะ285 286นะคะอันนี้คือของปู่สกลนะคะ ปู่สกลนครนะคะ ปู่กาฬสินธิ์นะคะปู่กาฬสินธิ์จะเด่นที่7และ3นะคะเด่นที่7และ3รอง5เหมือนกันนะคะท่านจะจับคู่ให้อยู่ที่71 75 71 51นะคะ71 51 83นะคะแล้วก็53 68นะคะและ72นะคะ เลข3ตัวท่านจะจัดให้อยู่ที่5 1 5 7 1ทำไมตื่นเต้นจังเลย <laughs> ไลฟ์สด3ครั้งแล้วนะรอบนี้ค่ะ571นะคะแล้วก็583นะคะสำหรับของปู่กาฬสินธิ์ทวนอีกครั้งนะคะคือตัวเด่นนะคะจะมี7 3รอง5นะคะจับคู่ก็จะมี75นะคะ71นะคะ71 51นะคะแล้วก็83 53นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ68 27 5 7 1 5 8 3นะคะตัวเน้นๆจะอยู่ที่71 53 68นะคะเลข3ตัวจะเน้นอยู่ที่583นะคะสำหรับของปู่กาฬสินธิ์นะคะ ค่ะ ใครเข้ามา ไม่ทันนะคะสามารถกอกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะสำหรับคนที่มาไม่ทันนะคะ ตัวเลข4คู่นะคะ อ้าวเลข4คู่ไปไหนล่ะ โอ้ย นี่ของกาลของปู่ดำ เลขสี่คู่แม่ไปไว้ไหน อย่าบอกนะว่าจะเขียนใส่ฮานอย แป๊บหนึ่งนะคะ เอา ไม่ได้ขีดออกนะ ไม่ใช่ เลขหลัก อ๋อ เดี๋ยวเราเอาเลขสี่คู่ก่อนนะคะ อันนี้เลขสี่คู่นะคะ เลขสี่คู่นี้จะมีนะคะ อันนี้เลขสี่คู่นะคะ จะมี 03 47 35 นะคะ แล้วก็ 98 นะคะสำหรับเลข 4 คู่นะคะ ส่วนมากนะคะเลข 4 คู่นี้ปกติแล้วแม่ครูจะไม่ได้ เอามาออก YouTube นะ ส่วนมากจะเอาให้กับFC เลยนะคะ ก็คือ FC ที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ทีนี้แม่ครูก็เลยตัดสินใจว่าเอามาลง YouTube ให้กับทุกๆคนได้รับฟังรับชมด้วยนะคะสำหรับตัวเลข 4 คู่นะคะ 4 คู่ก็จะมี 03 นะคะ 03 47 35 98 นะคะ เลข 4 คู่นี้นะคะ แม่ครูชอบทุกตัวและก็จะจัดทุกตัวด้วยนะคะ โดยเฉพาะ 03 นะคะ 03 นี้ คือแม่ครูฝันค่อนข้างที่จะดีอะค่ะ แม่ครูก็เลยจะเน้นอยู่ที่ 03 และก็ 07 อยู่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะใน 4 คู่นี้สามารถจัดไปได้เลยนะคะถ้าสำหรับคนที่งบน้อยนะคะไปใน3 4 คู่นี้แม่ครูเชื่อว่าน่าจะได้อยู่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วที่ท่านให้มามันไม่ค่อยพลาดนะคะ 4 คู่นี้นะคะ สำหรับตัวเลข 4 คู่นะคะ ตัวเลขของปู่ อันนี้นะคะอันนี้คือของปู่กาฬสินธิ์และปู่สกลนะคะ ปู่กาฬสินธิ์นะคะท่านจะให้7นะคะจะให้7และก็4นะคะ คือจะเป็นหลัก10นะคะถ้าเกิดมีใคร สามารถเอาไปจับคู่ตัวที่ท่านได้มานะคะเอาไปจับได้เลยนะคะคือวิ่งหลัก10นะคะคือแต่ไม่ได้บอกบนล่างนะคะคือ วิ่ง4กับ7นะคะ4กับ7 7กับ4นี่ค่ะ คือเป็นหลัก10นะคะ แต่ท่านบอกว่าวิ่งนะคะหน่วยนะคะหน่วยก็จะมี3และ5นะคะสามารถเอาไปประกบคู่กันได้นะคะลอง แล้วงวดหน้านะคะท่านจะลองเอา ตัวเลขหลักร้อยให้ด้วยนะคะตัวเลขหลักร้อยงวดที่แล้วท่านให้แม่ครูมา5 5กับ6และก็9นะคะหลักร้อยนะคะ แต่งวดนี้ท่านยังไม่ได้ทำนะคะหลักร้อยท่านบอกว่าเดี๋ยวทำหลัก10กับหลักหน่วยก่อนนะคะเดี๋ยวต่อไปจะทำให้นะคะ ค่ะท่าน ของทั้งสองปู่เลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ครูจะมาบอกอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเลข ตัวที่ไปที่มานะคะ หลัก10จะมี7และ4หลักหน่วยจะมี3และ5นะคะ มันจะคล้องจองกับ ปู่ดำเลยนะคะปู่ดำท่านจะให้5 7 0 3นะคะ5 7 0 3นี่คือตัววิ่งลูดนะคะ ท่านจะเด่นให้เรานะคะก็คือ358นะคะ358 2อยู่ข้าง2อยู่ตรงนี้นะคะเราวินได้นะคะวินจับคู่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะจับคู่ของปู่ดำให้นะคะสวัสดีค่ะ อันนี้แม่ครูจับคู่ของปู่ดำให้นะคะ ที่เป็นแถบสีเหลืองนะคะแม่ครูจะเป็นเน้นๆให้นะคะ แม่ครูจับของปู่ดำจะขาดเฉพาะ35 38นะคะ38เพราะว่าแม่ครูเอาลงการบ้านอยู่นะคะก็เลยไม่เป็นไร นะคะ เลขของปู่ดำนะคะแม่ครูจะเน้นอยู่แค่4คู่นะคะ4คู่นะคะเอาตัวที่เราจะซื้อได้นะคะเอาตัวที่เราจะซื้อได้นะคะแต่แม่ครูมีความรู้สึกแต่แม่ครูซื้อได้นะคะ5335เนี้ยไม่รู้ว่าที่อื่นซื้อได้หรือเปล่านะคะ ก็จะมี25 นะคะ2553นะคะแล้วก็2858นะคะ79 71 03 57นะคะ ถ้าใครจัดได้ก็ตามนี้เลยนะคะถ้าจัดได้นะคะส่วนตัวแม่ครูจัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่เฉพาะ03กับ07ที่ยังไม่เอานะคะ ส่วนตัวอื่นแม่ครูก็จัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือแม่ครูจะจับของปู่ดำมาให้นะคะคือจับตัว ที่ท่านให้มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะแม่ครูก็จะจับไปอย่างนี้ให้นะคะถ้าใครชื่นชอบนะคะอันนี้ละค่ะไปลาวได้อยู่นะคะอันนี้ไปลาวได้นะคะนี่เพราะว่า แล้วจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ38เดี๋ยวแม่ครูเขียนให้เลยก็ได้ เพราะว่าของปู่ดำจะมีแค่นี้นะคะจะมีอยู่แค่นี้นะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะ แต่สามารถเอาไปลาววันนี้ได้นะคะเอาไปลาววันนี้เพราะว่ามันจะเด่นที่0และ เด่นที่0และ3นะคะจับไปเลยค่ะถ้าเป็น0นะคะก็จะมี0 03นะคะ03 05 07ประมาณนี้นะคะ03 05 07นะคะถ้าเกิดใครจะไปลาววันนี้นะคะ แล้วก็3ก็จะมีอยู่แค่35กับ38นะคะแล้วก็37นะคะจะอยู่แค่นี้นะคะ35 37 39นี่แหละค่ะถ้า3นะคะถ้าใครจะไปลาวในชุดนี้นะคะ ค่ะอันนี้ของรัฐบาลไทยแม่ครูจะจับมาให้ทุกตัวแล้วนะคะไม่ขาดนะคะแต่จะเน้นๆอยู่ที่2 5 3 2 5 5 3นะคะแล้วก็7103นะคะสำหรับของปู่ดำนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาแล้วนะคะถ้าเกิดไม่ทันนะคะสามารถกอกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะสำหรับตัวตัดเหรอคะแม่ครูไม่อยากเอาลงใน YouTube เลย เอาอย่างนี้ไหมคะ ใครอยากได้ตัวตัดนะคะใครอยากได้ตัวตัดสามารถโทรมาสอบถามแม่ครูได้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามแม่ครูได้นะคะที่ 0624914389 นะคะสามารถโทรสอบถามได้นะคะแม่ครูไม่อยากเอาลงนะคะเพราะว่า มันมีผลกระทบกับทางช่องนะคะเพราะว่า เดี๋ยวก็บอกตัดไม่ขาดอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังไงถ้าเกิดใครชอบนะคะ โทรมาสอบถามได้ค่ะคือ 0624914389 นะคะ จริงๆแม่ครูก็ไม่ห่วงนะคะก็อยากให้ทุกๆคนอยู่ค่ะแต่สามารถโทรมาสอบถามได้แล้วนะคะเพราะว่าเบอร์โทรแม่ครูก็เอาขึ้นให้นะคะ ค่ะของปู่ดำแม่ครูก็ขึ้นให้นะคะการบ้านนะคะ การบ้านไปใส่ระเบียบ การบ้านของแม่ครูนะคะ มันจะมี47นะคะ47 57 40นะคะ1แม่ครูมี15 17 19นะคะแม่ครูจะเน้นอยู่ที่1 15กับ17นะคะ15กับ17นะคะ0มี03 07 09นะคะเน้นอยู่ที่03และ0 07นะคะส่วนใครชอบ09ก็สามารถจับไปได้นะคะ0แม่ครูจะจับมาอยู่แค่นี้นะคะ3นะคะ3ก็จะมี53 37 38นะคะ3นะคะ แม่ครูจะเขียนตัวนี้ผิดไปหน่อยนะคะ ตัวนี้ถูกแล้วค่ะแต่2ตัวนี้จะไม่ถูกนะคะคือให้เอาหลัก เอา3นะคะเอา3ไปไว้อยู่ในหลักหน่วยนะคะเอา3ไปไว้ในหลักหน่วยเพราะว่า แม่ครูก็ได้หลักมานะคะหลักจาก เนี่ยค่ะ ไว้ในหลักหน่วยนะคะแต่5มันมีโอกาสมาได้นะคะ5มันมีโอกาสมาได้ก็เลยทำนะคะถ้าเกิด5มันยังอยู่หลักหน่วยแล้วมันมาพร้อมกับ3นะคะให้ทุกคนไปที่ ให้ทุกคนไปที่7 73นะคะ73 83 93อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือ เราไม่ใช่เราเอามาพูดแต่มันมีที่มาที่ไปนะคะสำหรับ3นะคะ เพราะพระอาจารย์ท่านบอกนะคะว่าถ้าเกิดจะวิ่งถ้าเกิดจะไป3นะคะก็คือ53นะคะ53 73 83 93อย่างเงี้ยค่ะท่านจะบอกแบบนี้นะคะแม่ครูก็เลยจับมาให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวเลขที่เราได้มานะคะทุกสำนักเลยก็ลงมาจับลงให้นะคะก็จะมี47นะคะ15นะคะ15 17 03 07นะคะ53แล้วก็27 29นะคะ ส่วน58นะคะส่วน58นะคะ58กับ7 75แม่ครูเอาไว้อยู่ที่กับของปู่ดำนะคะคือไม่ได้เอามา ปู่ดำชอบตัวไหนครับ ของปู่ดำเหรอคะอันนี้เป็นการบ้านเดี๋ยวแม่ครูขึ้นให้นะคะ อันนี้คือการบ้านนะคะ อันนี้2ตัวนะคะ สำหรับ3ตัวนะคะ3ตัวเราจะจัดอยู่ที่403นะคะ358นะคะ258นะคะแล้วก็6 635นะคะแล้วก็815นะคะอันนี้คือเลข3ตัวที่แม่ครูจับมาเน้นๆนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ วันพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวแม่ครูจะมาขึ้น เลขลับวงในให้นะคะตอนเช้าเลยค่ะ3ตัวเน้นๆนะคะห้ามพลาดเป็นอเด็ดขาดนะคะงวดที่แล้วท่านให้อยู่ที่149นะคะงวดนี้จะเป็นตัวไหน รอรับฟังรับชมได้นะคะค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ